ไอ้จ้า
ช่วงนี้รันดอน
ทำต่อครับคิดในใจครับ ก่อนได้ทำนะครับ
หนึ่งห้าศูนย์
อันนี้คิดในใจนะ ห้ามใช้มือด้วยนะ
ได้
สี่สาม
หมดกลายเป็นสิบถ้าไว้ใจคืออึ้งเลย
ถ้าเอาไว้ในใจอีกนะ โดนโป๊กแน่
อยากกินไข่ปลาโลโป๊ะ
คู่สิบ ไม่ได้กินแน่ไข่พะโล้อ่ะ ถ้าจำคู่สิบไม่ได้อ่ะโอ้โหน้องไม่ต้องเขียนตัวใหญ่ขนาดนั้นก็ได้
ได้
เขียนแค่ครึ่งบรรทัดพอแถวคำตอบตรงนี้
ได้
มาตรวจคำตอบกันค่ะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวก่อนคิดเบาๆน้องคิดเลขอยู่
ค่ะ
คณิตเหมือนกันนะคะ
อืม
พรุ่งนี้พี่สอบ
เว้ย
ไปไปนะคะคณิตคิดในใจนะครับ โหเจอคู่สิบแล้วเจอสิบบวกเจ็ดอย่างงี้ง่ายมากเลย
ว้าวเป็นอ๋อได้จำได้แล้วสิบสี่
อืม
แล้วเป็นสิบหก
อืม
แบงค์ลากได้เป็นสิบหก
สิบหกอะ
สิบสิบเก้าแปดถอยหลังแล้วถอยหลังเก้าสี่สองได้หกบวกหกได้สิบสอง
หายไปไหนละเอายังไม่
สี่ห้า
โห มีเก้านี่ง่ายเลย
สิบสี่
อืม
ไม่เคยสอนนี่
ใช่ หลักบวกเก้าเมื่อก่อนแม่สอนพี่ตะวันเยอะมากอะ
อีกแล้วอีกแล้ว
เมื่อไหร่ที่มีเลขบวกเก้าอะ
เก้าบวกหกได้สิบห้าอะไรวะเก้า
จำว่าเก้าแล้วก็สิบอีกตัวหนึ่งลดหนึ่งแต่ง่าย
แต่ยังผักเคยเอาไว้ใจผักก็เลยชินสามหกหกเนี่ย
อ่ะมีเก้าอีกแล้วก็ต้องเป็นเท่าไหร่
อ๋อ
เอ้ย มีเก้าก็ต้องเป็นสิบสิบแล้วอีกแล้วก็ลดหนึ่ง
สิบห้า
หลักการห้ามลืมห้ามลืม
สองสิบหก
จำได้แล้ว
อ่านี่ท่องสูตรคูณได้ก็จะทำให้ได้เร็วขึ้น
ถ้าสุดคูณได้
เมื่อก่อนเคยชินแล้วเนี่ย
ใช่ เลขเบิ้ลอ่ะ ถ้าเราท่องสูตรคูณได้มันก็จะเร็ว
แถวแรกได้ไป
มันจะจบแถวแล้ว
เออ
แล้ว
เห็นไหมจะจบแถวแล้ว
ข้อนั้นง่ายข้อนั้นง่ายข้อที่ผ่านมา
โอ้ยอย่ามาพลาดตรงนี้น้องไม่มีสมาธิไปทบทวนของตัวเอง
ก็ทำเสร็จแล้วไง
เอาเสร็จแล้วก็นั่งรอแป๊บ ตรวจคำตอบยัง
ตรวจแล้วถูกหมด
โอเคพรุ่งนี้ขอให้ถูกหมดนะคะ
สิบสอง
ก็
อ่าน้องขึ้นแถวสองแล้ว เป็นกำลังใจให้น้องภูผาด้วยนะคะ โอ้โหสิบอะไรคะ โอ้โหสิบสี่นะคะหนึ่งบวกแปดได้ โอ้โหเก้าตัวใหญ่มากนะคะ
เมื่อกี้แม่ท้องร้องอะ
เอาแม่ทองลอง
หิวเหรอ
อยู่ ไม่คุยแล้วเดี๋ยวผิดอะสิบสองบวกห้าโอ้โห แถวนี้เริ่มเร็วขึ้น อืมโอ้โอ้โห โอ้โห อันนี้เป็นสิบอะไร สิบสองนะครับ โอ้โห เจอคู่สิบอืม ตอบ โอ้โห
อันนี้คือสาม
อืม เป็นสิบสาม
เป็นสิบสาม
ครับ ตอบสิบหกแล้วครับ อ่า
สองเก้าเก้าหกสิบแปด
จ้ะ โอ้โหท่องสูตรคูณได้ด้วย เห็นไหมสุดยอดได้สามอะเจอคู่สิบโอ้โห ง่ายเลยห้าบวกสี่ได้เอาเก้าบวกห้าได้ โอ้โห คล่องคล่องคล่องอื้อหือเห็นไหม เราจะเห็นพัฒนาการได้อย่างชัดเจนเลยเห็นไหมล่ะ
วิใกล้เสร็จแล้วอ่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยอะแถวสองอะเมื่อกี้แถวแรกโม้เยอะไงก็เลยช้า โอ้โห ยังไม่ผิดเลยนะเนี่ย โอ้โห ข้อสุดท้ายให้ถูกนะ
ข้อ
ข้อสุดท้ายให้ถูกนะ ข้อสุดท้ายผิดนี่คือจบเลยนะ ถูกมาทุกข้อแล้วนะเนี่ย สุดยอ
เอ๊ะ
ด ตบมือให้ตัวเองหน่อยนะครับลูก
เฮ้ยหาทำไปได้ยังไง
อื้อหืออื้อหือดูท่าอื้อหือ